แล้วจริงๆเสียงหลบคืออะไรครับอาจารย์
มันคือเสียงสองอ่ะ มันคือเสียงที่มันไม่ใช่เสียงจริงอ่ะ เหมือนถ้าตอนนี้พูดด้วยเสียงหลบ และเนี่ยเสียงจริง และเนี่ยเสียงจริงแบบสูงๆอ่ะ
ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉัน สวัสดีครับวันนี้เราพูดเรื่องเสียงกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาพูดเรื่องของเสียงหลบนะครับเราไม่พูดพร่ำแต่ทำเพลงนั่นแน่อะไรครับเนี่ย ไปเจออาจารย์กิตกันเลยครับผมสวัสดีครับอาจารย์
โอเคป่ะ
โอเค
เอ๋ฮะโอเคก็ดี
ไม่ก็กลัวแบบกลัวจะเงียบ
เป็นไงเอาก็จะเงียบ ซึ่งไม่รู้เงียบป่ะนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าแบบไม่รู้ว่าเงียบไหมด้วยนะ จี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 เสียงหลบอะจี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 เฮ้ยเสียงพลิกไปหมด
เอาอาจารย์วันนี้เราพูดเรื่องเสียงหลบฮะ
อ่ะฮะ
ถามกันแค่นี้ก่อนว่าทุกคนสามารถร้องเสียงหลบได้จริงไหม
ได้ดิ ทุกคนต้องมีเสียงหลบ มีแน่นอน เอางี้ดีกว่าก่อนกูจะให้ definition ให้คำนิยามของเสียงหลบเนี่ย ขอให้มึงเป็นคนตัวแทนคนทั่วไปแล้วกัน ถือว่าไม่เคยเรียนร้องเพลง ไม่ได้เรียนพวกทฤษฎี
อ่า อ่า
นะ ลองดูดิว่า เสียงหลบสำหรับมึงคืออะไร
สำหรับผมใช่ไหมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะเสียงที่เป็นโน้ตสูงอะแต่ไม่ได้ร้องอัดเข้าไปอะคือโน้ตเนี้ยร้องเต็มก็ถึงอะแต่แบบ
อืม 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 อืม
ด้วย feel เพลงหรืออารมณ์เพลงมันไม่ควรอัดปะวะแบบอะไรเงี้ยกับอีกหนึ่งกรณีก็คือว่าเสียงหลบเนี่ยมันสามารถทำให้เราสูงขึ้นได้อีกนิดนึง
อืม อืมอืมอืม อืม
กับอีกอันนึงคือไม่รู้ว่าเขาเรียกเสียงหลบหรือเปล่านะสมมติว่าเป็น
อืม
verse ของเพลงอะร้องแบบลมๆอย่างเงี้ยเขาเรียกเสียงหลบปะ
อืม อ่า ต้องดูจะมีความคาบเกี่ยวระหว่างเสียงจริงที่มันเป็นลมๆกับเสียงหลบ
แล้วจริงๆเสียงหลบคืออะไรครับอาจารย์
สิ่งที่มึงพูดมาทั้งหมดจริงๆแล้วมันเป็นฟังก์ชันของเสียงหลบเว้ย มันเป็นฟังก์ชันว่าเสียงหลบเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร ก็ถูกต้องเลย มันคือเอาไว้ร้องเสียงสูงๆ ซึ่งเราไม่ได้อยากให้มันมีพลังมากอะไม่ได้อยากให้มันปี๊ด ไม่ได้อยากให้มันจี๊ดมากใช่ป่ะ เราก็ใช้เสียงหลบ เพราะว่าเสียงหลบจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเสียงสองอ่ะ มันคือเสียงที่มันไม่ใช่เสียงจริงอ่ะ เหมือนถ้าตอนนี้พูดด้วยเสียงหลบ และเนี่ยเสียงจริง และเนี่ยเสียงจริงแบบสูงๆอ่ะ
อ่ะเสียงจริงแต่เสียงสูงยังไงอาจารย์
อืม เอออย่างเงี้ยเอออ่ะ
ว่าไงล่ะครับ
ไหนหลบดิไหนหลบ
ว่าไงครับอาจารย์ ยังไงล่ะครับ
เหี้ยอยู่ดีก็ซอฟขึ้นมา งั้นเทปนี้เราลองมาคุยกันเป็นเสียงหลบดูไหม
ผมโอเคแต่คนดูกูไม่โอเคแน่ๆพูดถึงว่าหลังๆแม่งคนดูเริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆคลิปแรกคนดูเยอะมากคลิปหลังๆเอ๊ะทำไมคนดูน้อยลงวะ
กูไม่แน่ใจตอนนี้จะปิดช่องนี้ไปแล้ว น่าดิน่าดิหรือ เออน่าดิ หรือเป็นเพราะว่าเรา
ผมว่ามันเป็นที่คอนเทนต์เราไม่เกี่ยวกับเราหรอก
อ่ะ ทีนี้ไอเสียงหลบที่มันเป็นเสียงเนี้ยสำหรับกูเนี่ย มันคือส่วนต่อขยายของเสียงเว้ย เสียงจริงตอนนี้เรารู้ไหมบรรทัดแล้วเนาะที่ไปแบบไปวัด range เนาะอือฮึ
อืม
เสียงหลบเนี่ยมันจะเป็นส่วนต่อจากเสียงจริงย่านสูงซึ่งไม่ใช่เสียงจริงนะเป็นส่วนที่มันต่อไปจากเสียงจริงย่านสูงเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมี
อืม อืม
range เสียงหลบที่ไม่เท่ากันอีกเป็นเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนจะบ่นว่าเอ้ยทำไมพอร้องเสียงหลบแล้วมันไม่แข็งแรงเพราะบางทีถ้าตัวเองเป็นคนที่เสียงสูงอยู่แล้วแล้วดันไปร้องเพลงที่มันเป็นเสียงหลบของนักร้องที่เสียงต่ำกว่าตัวเองไอ้ range เสียงหลบเขาอะมันก็ยังจะเป็นช่วงที่ตัวเองยังร้องเสียงจริงได้อยู่ถ้ามันยังร้องเสียงจริงได้อยู่เนี่ยเสียงหลบมันจะ
อืม
weak เว้ยเสียงหลบมันจะไม่แข็งแรงเพราะว่ามันจะเป็นตัวของมันเองเมื่อเสียงจริงหมดบุญละแต่ถ้าช่วงที่มันยังต่อกับเสียงจริงได้อยู่เนี่ยมันจะมีความ
อืม
weak เพราะยังไงเสียงจริงมันก็ดังกว่านึกออกปะ
อืม
ใช่ปะ
และอย่างบางทีอย่างที่ผมบอกอาจารย์เมื่อกี้ว่าอย่างผมเนี่ยมันมีกรณีหนึ่งอย่างบางทีผมร้องท่อน
อืม
verse เนี้ยแต่ผมร้องแบบลมๆอ่ะอย่างเงี้ยถือว่าเป็นแบบเป็นเสียงหลบป่ะ
อืม อ่ะงั้นร้องให้ฟังดิมันต้องร้องให้ฟัง
ในแววตาที่เธอได้มองฉัน เนี่ย
นี่เป็นเสียงจริงเป็นเสียงจริงที่เป็นลม
อ๋อยังเป็นเสียงจริงแต่เป็นลมอยู่
ใช่
คือไม่ใช่เสียงหลบ
ไม่ใช่เสียงหลบลองไหนลองพยายามหลบเสียงให้ฟังดิ
ในแววตาที่เธอได้มองฉันโอ้โหเหี้ยยากว่ะ
ไม่ใช่ไม่ว่ามึงจะพยายามทำหน้ายุ่ยี่ไงเสียงหลบมันก็ไม่ออกมาเพราะอันเนี้ยเป็นช่วงเสียงกลางของมึงแต่ของกูไม่แน่ถ้าใช้เสียงจริงจะเป็นในแววตาที่เธอได้มองฉันแต่ถ้าหลบจะเป็นอย่างนี้ในแววตาที่เธอ ได้ไหมมันจะลำบากเห็นไหมนี่คือย่านต่ำมากเห็นไหมเสียงหลบมันจะลำบากมันจะวีค
สมมุติผมจะร้องเพลงของเอิร์ธอะแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น เว้นไว้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม Nothing I can all you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ อย่างนี้หลบไหม
โอเคมีทั้งเสียงหลบและเสียงจริงอยู่ในนั้น
เสียงจริงอยู่ตรงไหน
ห้ามน่ารักกับใครได้ไหมเนี่ยไหมเนี่ยมาเสียงจริงละ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นนะเว้นไว้ฉันคนเดียวได้ไหม
เนี่ยมาละคนเดียวเนี่ยมาเสียงจริงละ
เวลาเธอนั้นมองใคร กลัวเขาจะคิดไปไกลได้ไหม
นี่เสียงจริงละ อือฮึ
Not I can call you mine กลัวว่าเธอนั้นเจอใครที่ทำให้เธอนั้นเสียใจแสดงว่าผมหลบแค่
อือฮึ เสียงจริงหมดละ
หัวประโยคเป็นแค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
หลบแค่ ใช่
เว้นไว้ฉันคนเดียวได้ไหมนี่คือเสียงจริง
ใช่มาเปลี่ยนที่คำว่าคนเดียวเป็นเสียงจริงที่คำว่าคนเดียวแล้วหลังจากนั้นเป็นคนเดียวยาวๆละถ้าไม่ได้ยินว่าความแตกต่างของเสียงหลบเสียงจริงมันเป็นยังไงเนี่ยส่งมึงร้องเพลงเมื่อกี้เป็นเสียงจริงให้ฟังหน่อยดิ
อืม โอ้โห
เสียงจริงหมดเลย
เอางั้นเลยเหรอเพลงน้องมันจะเสียเอานะ
เออเอางั้นเลย มันไม่ได้เสียที่น้องมันเสียที่เราเนี่ยเราไม่มีความสามารถในการร้องให้ได้เพราะพออะ
แค่ห้าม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 น่ารักกับใครแบบนั้น เว้นไว้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวคนจะคิดไปไกลได้ไหม
เห็นไหม เอาแค่นี้นะ รู้สึกไหมว่าเสียงจริงมันจะมีเนื้อเยอะกว่านิดนึงพอหลบแล้วมึงจะต้องรู้สึกสบายแค่ห้ามน่ารักจะต้องรู้สึกลอยๆลมๆสบายๆแค่ห้ามน่ารัก
ผมจะร้องเพลงให้อาจารย์ฟังนะ เอาแบบเสียงหลบชัดๆเลยที่แบบว่าจริงๆหลบเกือบทั้งเพลงเลยอ่ะผมสำหรับผมนะ
มา
Searching for meaning, but we all lost us. Try to light up the night. Ooh, I thought I saw you on the cry. I thought I heard you call my name. Yeah, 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 yeah. I thought I saw you on the cry. Oh, just the same. Oh yeah, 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 yeah.
อือฮึอ่ะบอกได้ไหมว่าตรงไหนตัวเองใช้เสียงหลบ
เป็นไง บอกได้
ตรงไหน
I thought I saw you out there cry.
อ่ะฮะดีมากตรงนั้นจะสังเกตว่าเห็นว่าเสียงมันจะไม่แบบอัดหนาๆมันเป็นเสียงจริงละแต่ว่าเสียงหลบที่พี่ส่งใช้เนี่ยมันจะเรียกว่า reinforced falsetto เฮ้เท่ศัพท์ก็มามีความรู้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับ
<laughs> ก็คือ falsetto ปกติถ้าเราร้องใช่ป่ะมันจะเป็นลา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 เห็นป่ะพอมัน reinforce ปุ๊บมันจะเข้มขึ้น I thought I saw you but I crying มันจะมีความเข้มเยอะกว่า falsetto ปกติที่มัน I thought I heard แต่มัน
อ๋อ
จริงๆมันเป็นเสียงหลบแหละแต่เส้นเสียงมันจะชิดกันมากขึ้นให้เสียงที่มันเข้มขึ้น
สำหรับคนที่แยกไม่ออกเสียงหลบกับเสียงจริงเป็นยังไงนะฮะ
อือฮึ
I saw you and I cry.
เออ หลบดิหลบ
Oh, I thought I saw you call my name. Yeah, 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 yeah. I thought I saw you and I cry.
อ่ะฮะ
Oh, just the same. นะฮะ
อันนี้จะได้ยินชัดมากว่ามันเปลี่ยนมาเป็นมันใช้เสียงหลบหรือเสียงจริงเนี่ยตรงโน้ตต่ำ
ไม่เหมือนกัน
cry
สมมติถ้าผมจะร้องเพลงผู้หญิงสักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ยเธอรู้ไหม
อืม อืม
ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้น ใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ อนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจ ร้อนที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่แต่ฉันไม่พร้อมรักใคร นอกจากเธอ
อือหือ เพลงนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามีการกระโดดข้ามไปข้ามมาของเสียงหลบเสียงจริง
นี่ผมเข้าใจว่ามันคือหลบทั้งหมดเลยนะ
ไม่ลบแต่ว่าด้วยความที่มึงหลบได้เนียนมากก็คือเชื่อมฟังแล้วเนียนประโยคที่มึงบอกว่าที่บอกเลิกเนี่ยมึงไปหลบที่คำว่าเลิกเลิกเลิกเนี่ยเป็นเสียงหลบแล้ว
ถ้าเผื่อใครแยกไม่ออกนะฮะถ้าสมมติว่าผมอยากจะร้องให้เป็นแบบเสียงของผมเองเนี่ยผมอาจจะทดคีย์ลงมาอีก
อือฮึ
1 1 2 3 4 เซมิ
ไม่เอาดีกว่าเอาคีย์เมื่อกี้แต่ร้องเสียงจริงให้ฟังหน่อยดิ
1 2 3 โอ้โห ที่บอกเลิกวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันพลั้งพูดไปเพราะใจ ร้อนที่บอกเลิกวันนั้นรู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ
เวอร์ชันนี้ก็จะเห็นไหมจะดุดันนิดนึงนะจะรู้สึกแบบถ้ามึงไม่กลับมาคบกับกูอาจจะตายได้
ถ้ามึงไม่กลับมาคบกับกูมึงอาจจะโดนกูยิงได้
มึงโดนยิงกูจะไปบุกยิงมึงที่บ้านเดี๋ยวนี้เลย
หลังจากที่เราฟังกันไปประมาณหนึ่งแล้วแล้วอย่างเสียงหลบของอาจารย์เป็นไงฮะ
เสียงหลบของผมเนี่ยส่วนมากเวลาใช้เนี่ยจะใช้กับเพลงที่มันเป็นแบบเบาๆ
มีเพลงมาสาธิต
soft ๆขึ้นไปเลยนะที่แบบเราไม่อยากจะร้องเสียงเต็มเพราะจะขึ้นไปไม่ได้เหมือนพี่สงด้วยเพราะว่าเสียงเราขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะเข้มมากเพราะฉะนั้นเสียงหลบของเราเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่แบบ อยากให้มัน soft ไปเลยเหมือนสมมุติว่าร้องเพลงนี้ฟังนะ You are my everything You are my everything นึกออกปะมันจะแผ่วๆ
อันนี้คือเสียงหลบของอาจารย์ใช่ไหม
ใช่แต่สามารถทำให้เข้มกว่านี้ได้ไหมได้ You are my everything สมมุติว่าท่อนแรกเนี้ยเราร้อง You are my everything แต่ท่อนสุดท้ายเราบอกว่า You are my everything ใจยังรอเธอ เสมอไป เห็นไหมว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นเพื่อให้อารมณ์มันออกมามากขึ้นเพราะฉะนั้นเสียงหลบมันก็ไม่ใช่แค่ว่าขึ้นไปใช้มันได้ด้วยรู้จักว่ามันจะใช้มันให้มากให้น้อยให้มันดังให้มันเบา
ต้องรู้ด้วยว่าต้องใช้ตรงไหน
ถูกแล้วใช้ตรงไหนใช้ยังไง
ผมว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยอาจจะเริ่มแยกออกได้บ้างแล้วว่าอ๋ออันนี้คือเสียงหลบอ๋ออันนี้คือเสียงจริงอ๋อเสียงหลบมีแบบนี้เสียงหลบมีแบบนี้แบบนี้สำหรับคนที่ดูแล้วตอนเนี้ยแหมอยากฝึกเสียงหลบบ้างเนี่ยมีวิธีฝึกไหมครับ
อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ จะเอาอะไรกับกูมากมาย
บอกน้อยขี้หวงหลาย
อ๋อ ได้สบายมาก ง่ายๆเลยนะ ต้องไปหาเพลงที่ร้องไม่ถึงให้ได้ก่อน หาเพลงอะไรก็ได้ที่มันร้องสูงมากร้องไม่ถึง
คือสูงกว่าไม้บรรทัดตัวเองอ่ะ
ใช่สูงกว่าไม้บรรทัดตัวเอง
ไม้บรรทัด
ถ้าเป็นผู้ชายง่ายๆ ไปหาเพลงผู้หญิงก็จะสามารถใช้เสียงหลบได้ เราก็ใช้เส้นเสียงคู่เดียวกับที่เราพูด เพราะฉะนั้น
อืม
it's not a bad idea ที่เราจะ
ฝึกพูดเป็นเสียงสอง อันนี้ซีเรียสนะ เพราะว่าพอเราพูดเนี่ย มันไม่ใช่แค่สร้างความแข็งแรงให้กับเสียงหลบนะ แต่ว่ามันจะทำให้เสียงหลบเนี่ยฟังแล้วเป็นธรรมชาติ พอไปร้องเพลงเนี่ยมันจะต้องฟังแล้วเป็นธรรมชาติเหมือนเป็นเสียงที่มันหลดต่อขึ้นไปจากข้างบนนึกออกปะต่อขึ้นไปจากเสียงสูง เพราะฉะนั้นถ้าไม่เคยเอามันมาพูดอ่ะ พอมันไปร้องอ่ะมันจะขัดขัดๆเว้ย
นี่คือวิธีฝึกเนี่ยจริงปะเนี่ย
จริงจริงซีเรียส
กูพูดเสียงจริงได้
ได้ ได้
มันเป็นเส้นเสียงคู่เดียวกัน มันเป็นกล้ามเนื้อเดียวกัน พูดก็ได้นับเลขก็ได้1 2 3 4 5หรือแบบชีวิตประจำวันพูดมันเข้าไป การพูดนี่อย่างที่บอกแล้วว่ามันไม่ได้ train แค่กล้ามเนื้อ มันเป็นการทำให้เสียงหลบฟังแล้วเป็นธรรมชาติ พอเวลาเอาไปร้องเพลงแล้วมันถึงจะได้ไม่ฟังแบบว่า You are my everything นึกออกว่าถ้าเป็นแบบคนไม่เคยหลบอะมันจะคิดอะไรต่างๆนานาแต่มัน just
You are my everything You are my everything จะยังรอเธอเสมอไป จะยังรอเธอเสมอไป
อืม
อืม
ก็ลองไปหาเพลงที่ตัวเองร้องไม่ถึงดูก่อนแล้วก็ฝึกร้องเสียงหลบ
อือฮึ ใช่
ถ้าอยู่บ้านก็ลองฝึกพูดเสียงสองเพื่อเสริมความเป็นธรรมชาติขึ้นไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ใช่ แต่ละคนเสียงสองจะสูงไม่เท่ากันนะ ไปหาเองนะว่าตรงไหนมันเป็นเสียงสองแล้วพอเวลามันอยู่ในเพลงเนี่ย สิ่งที่จะมีปัญหาก็คือว่าเราจะไม่รู้ว่าคำไหนเราจะหลบคำไหนเราจะใช้เสียงจริง เพราะฉะนั้นตอนเวลาร้องเพลงเนี่ยจะต้องไปหาว่าอ่ะโน้ตเนี่ยจะหลบ มันต้องตัดสินใจแบบดีดนิ้วแล้วไปเลยนะที่บอกว่าเสียงหลบไม่ใช่เสียงจริง เพราะฉะนั้นถ้ายังฝืนจะเอาพยายามเอาเสียงจริงขึ้นไปอยู่เสียงหลบมันจะไม่ออกมา มันจะออกมาเมื่อสมองสั่งเท่านั้นว่าอ่ะหลบอ่ะจริงนะสมมติก็อย่างนี้นะ You are my เป็นเสียงจริงนะ แล้วหลบที่คำว่าเอแล้วสั่งเลย You are my everything หลบแล้วหลบเลย
อืม
อย่าไปฝืนไว้
มันเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับใครที่อยากลองฝึกเสียงหลบดูก็ลองไปทำแบบที่อาจารย์บอกแล้วกันนะครับ
ครับ
ส่วนสำหรับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์ ก็ไปที่ IG ของอาจารย์ได้ไปลองไปส่งคลิปวิดีโอให้แกดูก็ได้
ครับ ส่งมาชอบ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 ฟังชอบแบบชอบตอบคำถามชอบฟัง
เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามอยู่ถึงท้ายคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการร้องเพลงนะครับ
ครับ
วันนี้ผมกับอาจารย์กิตต้องลากันไปก่อนเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะฮะ เรากำลังเดินทางสู่ 100,000 Subscribe นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้น
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดีครับ